เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการบริโภคอาหารแช่แข็งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับได้ทำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า กับอาหารแช่แข็งมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีคำแนะนำอย่างไรกันบ้างในเรื่องของการบริโภคอาหารแช่แข็งให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ครับเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ามีการระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนซึ่งเกี่ยวข้องกับตลาดตั้งแต่เริ่มต้นที่อู่ฮั่นการระบาดในปักกิ่งและการระบาดที่ต้าเหลียน มณฑลเหลียวหนิง โดยปกติเนี่ยการศึกษาพันธุกรรมสายพันธุ์ไวรัสจะบอกต้นตอแหล่งที่มาได้ดีซึ่งในขณะนี้ยังไม่พบข้อมูลดังกล่าวนะครับคำแนะนำก็คือการเลือกซื้ออาหารแช่แข็งโดยเฉพาะที่มาจากต่างประเทศการจับต้องการเตรียมอาหารต้องล้างมือให้สะอาดนะครับไม่จับต้องใบหน้าขณะเลือกซื้ออาหารระวังการสัมผัสกับอาหารอื่นควรบริโภคแบบปรุงสุกนะครับการปฏิบัติตามหลักดังกล่าวเนี่ยก็สามารถป้องกันการระบาดได้เพราะเชื้ออาจจะมากับอาหารแช่แข็งและเชื้อจะอยู่ได้ตลอดการแช่แข็งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำวันนี้นะครับก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสอาหาร และจะต้องไม่สัมผัสใบหน้าขณะเลือกซื้อระวังการสัมผัสอาหารอื่นและควรจะปรุงให้สุกซะก่อนก่อนที่จะบริโภคนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมากับอาหารแช่แข็งได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ